และนี่จะเป็นการผจญภัยครั้งใหม่ในเซิร์ฟเวอร์ใหม่ที่เต็มไปด้วยคอนเทนต์และอีเวนต์มากมายที่ผมไม่สามารถบอกพวกคุณได้ว่าเล่นอยู่เซิร์ฟไหนขออภัยด้วยเพื่อความปลอดภัยของชีวิตและทรัพย์สินและด้วยความที่เซิร์ฟนี้มันเพิ่งเปิดหลายๆอย่างมันปรับไปจาก Official ประมาณนึงช่วงเริ่มต้นมันเลยค่อนข้างที่จะลำบากและซับซ้อนสับสนสักนิดหน่อยแต่เดี๋ยวใน EP หลังๆจะดีขึ้นเองยังไงก็ enjoy ฮะขอต้อนรับสู่การผจญภัยฮะ
แต่
ไอ้
พี่ยังไม่มาผมจะออกไปสักหน้าฝรั่ง
เหี้ยจังไรนะ โอ้โหระเบิดโอ้โหกู
สักหมัด
หาปืนเผื่อพี่ด้วย
โอเค what do you want what do you want ฮะ
Oh, damn. Put your hands in the air, boy.
Oh man โอเคโอเคโอเค
<laughs>
ข้างนอกเป็นไง
Strip.
Oh shit
Oh, fuck.
เงียบแล้วพี่
you got me
Strip.
อะ
What's next ฮะ
Was it you eating that?
เสียงไม่หายอีก
It was you eating that shit, don't you?
เสียงมันบักยาวเลยพี่
Drop your clothing right now.
แต่ไม่ได้ยินเสียงอะไรข้างนอกนะ
โอเคโอเคโอเค
That's an order.
นิ่ง
Let me
มันไปสตารี่ถ้าจะฆ่ามันต้องตามไปสตารี่
lower my hand อ่ะ
Faster, faster.
I drop everything I drop everything now
Against the wall.
What
Against the wall.
What wall
Chinese little rat.
What
You are the reason Corona came, bro.
Huh
Against the wall.
Oh okay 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 okay
Bing chilling.
<laughs>
Hancho, E. Hands in the air.
Okay okay I'm not Chinese man
Alright. Let me take this stuff of yours, boy. It's mine right now. You got a nice jacket.
ไทยไม่เคยเป็นเมืองขึ้นของใครเอ้ยเอ้ย
Oh, you're fucked up.
Thailand not surrender
Oh, there's no way, actually.
แต่ถึงรบไม่ขาด
Fuck no.
เอกราชจะไม่ให้ใครมาทีมานี่ไอสัตว์
You nigga. It's fucking jammed, bro.
สตารี่ตามหลังมันไป
Come on man
Alright, it's a fist fight, yes,
make me some shit
ก็จะ
<laughs>
อยากให้มันปรับขนาดของตามคาม่ามากเลยแม่งใหญ่มากบางอย่าง
เฮ้ย เต็นท์อะไรวะเนี่ย
อย่างคาโมเน็ตนะพี่โคตรใหญ่อะ
เฮ้ยผมมาเจอเต็นท์วางกลางป่าวะพี่แบบมีต้นไม้มีอะไรไม่รู้อยู่ด้วยอะ
น่าจะปรับตาม official อะ
แบบเหมือนอีเวนต์ในคาม่าเลยอะ เฮ้ยมีอาหาร drop อู้ bear trap
มันเป็นเหมือนฉากแบบว่าเหมือนฉากเลยอะแต่มีเต็นท์หนึ่งมันเปิดได้
ตรงไหนวะ โอเคพี่
ต้องหมอบเข้าไปในเต็นท์
มา มาคารอฟยังอยู่เลยพี่
จะเห็นช่อง
เกือบตีนกูแตกแล้ว
เหรอแปลว่ามันไม่ได้เก็บฉาก
มันไม่ได้ทำอะไรไปเลย
อ่ะพี่ผมเปิดจอละ
เออเต็นท์อย่างนี้แหละลองซ้ายลูกลองซ้ายเนี่ยเต็นท์ขวาเต็นท์ขวาเนี่ยเปิดได้
อ่ะ อ๋อนี่ไงนี่ไง
ลองหมอบเข้าไป
ไอ้ผีเหี้ย เจ้าของเต็นท์เหรอวะไอ้แกะ ชิมลูกตะกั่วไป ต้องมุดเข้าเหรอพี่ โอ้ซาวาน่า
ของ
เอาเรื่องว่ะ โอ้ อาร์มแบนว่ะ น่าจะนานละ ไร้ซึ่งเจ้าของ What the fuck อยากสปอนก็วิ่งมากันอย่างนี้เลยเหรอวะ โอ้ตัวเด็กซะด้วย สู่สุคตินะไอ้หนู ไม่ได้จะทำให้ตกใจ แต่มันขวางทางลายว่ะไม่มึงยิงกูก็ยิงอะสองอย่าง วาดิก ไว้เจอกันเมื่อชาติต้องการไอ้หนู อาจจะไม่มีพวกไว้ฝังแกแต่แกคงได้กลายเป็นปุ๋ยให้หญ้าแถวนี้ได้เติบโต โอ้ my god ไม่มีเฮียอะไรเลย <laughs> ขยะ ผมเล่นไปสักพักก็รู้สึกว่าเซิร์ฟนี้เนี่ยมันมีอะไรใหม่ให้น่าลองผมเลยไปชวนตี้เดิมผมให้ย้ายมาเล่นเซิร์ฟนี้กันดูบ้างเปลี่ยนบรรยากาศและตอนนี้ผมกำลังจะเดินทางไปบ้านของพวกเขากัน กูซัดทั้งหมดซองเลยชิบหายกระสุนยิงไม่ค่อยมีจะใช้อยู่ด้วย มีเพื่อนไหมไอ้หนู มีญาติพี่น้องไหมมีครอบครัวหรือเปล่าอู้เอด้าวะ แต่งตัวหรูหราหมาไม่เห่าซะด้วยทรงนี้ ไอ้หนุ่มนี่น่าจะมีบ้านอยู่ใกล้ๆนะเนี่ยเพราะว่าของมันดูแบบ เหมือนเดินฟ้าอ่ะเกาะแม่งก็เละแล้วด้วย งั้นผมเอาไปแค่ปืนนี้แล้วกัน ก่อนไปขอผม butcher this guy แล้วสักก่อนแล้วกัน จะได้ไม่มีใครรู้ว่าที่นี่เคยมี การฆาตกรรม ไอ้เหี้ยมาเห็นกองซากเนื้อเขาก็รู้กันหมดแล้วป่ะ <laughs> โอเค ชาปนกิจสำเร็จลุล่วง ได้ยินเสียงคนยิงปืนอยู่แถวเนี้ย ไม่รู้มันล่าแกะหรือเปล่านะ โอ้วิ่งค้างซะด้วยโอ้ speed burner ว่ะ กูเจอตัวแล้ว ต้องลงไปหามันจริงเหรอวะเนี่ยไอ้เหี้ยแล้วอาหารแดงซะด้วย ไปดักเขาโดยเขารู้ตัวทันก่อนละมั้งเนี่ย แต่จะให้ทำยังไงดักไปเดี๋ยวก็ไม่ได้แดก สู้มาหาตัวมันเลยแล้วกันอยากรู้นักก็จัดให้ มันต้องวิ่งมาฟาร์มแถวๆก๊อกน้ำต่อแหละกลางๆเมือง แต่ก็สงสัยอยู่นะว่าเผื่อมันไม่ได้วิ่งออกจากโรงนาทำไงวะเนี่ย งั้นเดี๋ยว stick ตรงขอบเมืองเอาไว้แล้วกันนะ จะได้เห็นง่ายๆหน่อย เสียงเท้าโคตรลั่นน่ะขนาดอยู่ไกลอะนะ เป็นเซิร์ฟปกติไม่น่าได้ยินแล้วอะ อย่าร้องอย่าร้องไอ้เชี่ยเด็กท้องโบ อะไรวะเสียงเท้ามันได้ยินแวบหนึ่งแล้วก็หายไป มันเป็น mod เสียงเท้าอ่ะมันเลยจะมีแบบ bug เลนไม่เสถียรบ้างอะไรบ้าง คงต้องเดินหากันต่อวะ ได้ตัวมึงละ อยู่นี่เองไอตัวปัญหา ขอบใจมากที่มาอยู่ในที่แคบๆจะได้ยิงง่ายๆหน่อย ยังไงมันก็ต้องฟาร์มเซิร์ฟมันเพิ่งเปิด นี่ไงของทำบ้านเต็มเลยโอ้ ตอนนี้ไอเทมในตัวผมเต็มผมเลยไม่สามารถที่จะเก็บของไอตัวที่ผมยิงได้ผมเลยขอให้ทีมที่อยู่บ้านเนี่ยมาช่วยก็ระหว่างที่รอพวกเขามาถึงผมก็เลยล็อกโกดังทิ้งเอาไว้แล้วก็ออกสำรวจเมืองอีกสักหน่อย เสียงปืนแล้วก็ไม่ได้ลั่นนะคงไม่มีใครอยู่แถวนี้หรอก บนเขาเนี่ยตัวดีเลยเวลามันจะมาฟาร์มเนี่ยกระสุน SR3M ก็หมดแล้วให้ตายเถอะ มึงอ่ะจะเอายังไง เอาว่ะเชิงหนาซะด้วยไม่ยอมวิ่งล่าว่ะ แม่งฟังเสียงเท้ากูอยู่แน่นอนเลย โดนอยู่นะอย่างไรก็ไม่หนึ่ง มาดิเฮียโดนไอ้สัตว์ อยู่มันแน่ทั้งไงวะวิ่งตรงวิ่งอ้อมเนี่ย เก็บไป2แล้วพี่ น่าจะหมดแล้วมั้ง กำลังเสริมด่วนๆเลย พอเพื่อนๆผมมาถึงเนี่ยเราก็รีบโกยของกลับบ้านกันเลยนะเพราะว่า
เอามาอยู่ในนี้เหรอ
มันดูเหมือนมันเป็นแก๊งเดียวกันยังไงไม่รู้นะเอาจริงบ้านมันจะอยู่แถวนี้ก็ได้และแถมเซลล์นี้เกิดเตียงได้ด้วยมันจะตามมาล่อตูดเราทีหลังก็ได้ กลับมายังปัจจุบันฮะตอนนี้บ้านเราเพิ่งขึ้นประตูได้2บานและเราต้องการที่จะทำกำแพงเมืองจีนก็เลยต้องขนไม้กันยุบยับเลยและในระหว่างก่อนที่ผมมาถึงเนี่ยมันมีการแบบว่าคนมาดักซุ่มเราด้วยอาจจะเป็นพวกเด็กแก๊งจาก
มีอะไรกันมีอะไรกัน
West Coast ต้องการมาเก็บเราแบบวิ่งเข้ามาได้บ่ายอะไรเงี้ยผมก็เลยต้องออกมาลาดตระเวนกันสักหน่อย
ผมใส่อาร์ม
ไอ้เหี้ยสถานการณ์นี้มันคุ้นๆว่ะเหมือนผมเคยเจอมาแล้วแบบเดินเฝ้าเพื่อนตัดต้นไม้แบบมุมแบบนี้เลยเมืองอย่างนี้เลย
แบบเข้มอ่ะ
เคยเล่นที่ไหนมาเปล่า
เออ อาจจะเป็นแบบไม่รู้อาจจะคาม่าก็ได้มั้งเหมือนเราจำได้ว่าเคยสร้างบ้านในที่แบบนี้อยู่
แล้วมีคนยิงไหม
ไม่มีนะไม่มี
<laughs> นึก
แม่งคือแบบเดจาวูอะโคตรจะเดจาวูเลยคุ้นๆแบบเหมือนเคยผ่านมาแล้วอะ
นึกว่าถ้ามีคนยิงนี่จะได้หลบ เดี๋ยวจะวูอะ
<laughs> ไม่แน่อาจจะเป็นแบบว่าตัวเราในอีก multiverse นึงส่งกระแสจิตเข้ามาอะไรเงี้ย
เออแต่ผมเคยเป็นนะเหมือนแบบ
อ่า
เราเหมือนว่าเคยเห็นภาพตรงนี้ครับ จังหวะนั้นไปเจอตรงพอดีอะ
อ่า เอออาจจะเป็นแบบ Multiverse of Madness ไงเราในอีกจักรวาลหนึ่งโดนแล้วแบบส่งกระแสคลื่นเข้ามาในเราไทม์ไลน์เนี้ย
แต่มันแต่ทางวิทยาศาสตร์เขายังพิสูจน์ไม่ได้นะเกิดจากอะไร
เฮ้ยเอออาจจะอยู่ใน The Matrix ก็ได้ใครจะไปรู้เราตอนเนี้ยต่อแลนกันอยู่
ใช่ไหมคู่ขนานเนาะโลกคู่ขนานเนาะ
<laughs> ใช่ใช่โลกคู่ขนานอะ โคตรเท่อะ
<laughs> Multiverse multiverse
เฮ้ยพี่ผมตาย ผมตายเฮ้ย
เอาเชี่ย
เกิดบ้านได้เอ้าเกิดบ้านไม่ได้ด้วยห่วย
หน้าเมืองเราหน้าบ้าน
แป๊บนึงนะกำลังหาตัวอยู่ไอ้เชี่ยมันมีฝั่งนี้ด้วยเหรอวะเนี่ย
ถนน หน้าบ้านเลย
โอเคโอเค
ตรงไหนวะ
ปืนพกเหมือนเดิมถนนหน้าบ้านเลยถนนหลักอ่ะ
คุณเอฟตายตรงข้างถนนเลยป่ะตรงต้นไม้ล้มอะ
ใช่ครับข้างถนนเลยครับ
ผมอยู่บนเขานะผมอยู่บนเขานะ
ไหนวะ
ผมอยู่ข้างหลังใครเนี่ย
เฮ้ยเจอแล้วเจอแล้วใครวิ่งอยู่อะในป่า อุ้ยอุ้ย
มาตายมาตายอ่ะผมอยู่คุณไผ่ปะ
ผม
โอเค ไอตัวนี้แหละไอเชี่ยนี่แหละ
ไอ้นี่แหละ
โอเคสวยเก็บงานแล้วฮะ มันชื่อไอคีด้าหรือเรียกเป็นภาษาไทยว่าไอขี้คาดัก
จำไว้นะแล้วก็ถ้ามัน
เฮ้ยของมันไม่มีเลย
โอ้ยมาดัก
มันมาดักอย่างเดียว
ของเด็กเกิดอะ
มันมาดักเนี่ยตัวมันมาดักเลย
ไอเชี่ยคุยเรื่องเดจาวูปุ๊บแม่งโดนจริงๆเลยว่ะ <laughs> multiverse นี้โดนดักยิงว่ะ
<laughs>
เหมือนไอ้พวกนี้จะเป็นไอ้พวกที่อยู่บ้านอยู่บนหัวเราแน่ๆเพราะว่าเส้นลายที่มันวิ่งมาเนี่ยมันวิ่งมาจากด้านบนแต่เดี๋ยวจะมีเจอกันอีกแน่ในอนาคต
เฮ้ยคน
ส่วนตอนนี้เราก็แค่ต้องบิ้วบ้านให้เสร็จซะก่อน
ข้างหน้าผมเลย
โดนเอ้าไม่สลบเหรอวะ ล้ม
ไอ้เหี้ยเอ้ยกูโดนยิงได้ไงวะไอ้สัตว์
ฮะพี่โดนเหรอ ผมไม่ได้ยินเสียงปืนเลยนะประเด็น
อ๋อผมถือขวานเมื่อกี้นี้เลยเพราะฟักปืนไม่ได้ไอ้เหี้ย
เขาเป็นใครกันเรามาเช็คกันสักหน่อย มาทามามาร์คแท็บเฮียอะไรมึงชื่อเฮียอะไรเนี่ย what the fuck
ไปแค่นี้แหละของ
โอเคพี่
ในกระเป๋าไม่เอาละ
รับทราบ
ยิงเลย
เนี่ยอยู่ในบ้านเขียว
ลองไป มาละมาละ
ยิงกับ มันเสื้อแดงมันเสื้อแดง อุ้ยห้องโอ้
โอ้อะไรวะน่ะถังแก๊สระเบิดเหรอผมยิง
อันนี้ใครยิงเนี่ย เออ
อะไรวะผมยิงถังแก๊สระเบิดเหรอ
ใช่ใช่
ไอ้เหี้ยเดือดเกิน
ตัวมันมีถังแก๊สมั้ง
ไอ้เหี้ยเดือดเกิน <laughs> so hot bro
ดูดิ แก๊สระเบิดเปล่าเออถังแก๊สไม่ <laughs> ถังแก๊สไม่เป่า
ไอ้เหี้ยเจอกระสุนระเบิดกู
ตัวมันแทบไม่มีอะไรเลย
ชื่อโพซิกิโตเดสึ แต่มีอาร์มเดี๋ยวนะน่าจะเป็นไอ้ แกงบ้านใต้ปะวะ
ถ้ามันตัวละครตัวเดียวพี่โตเลยนะ ผมก็เลยเอะใจ ที่แรกมันไม่ยิงผมเหมือนกัน
แสดงว่ามันมีเพื่อนนะดิถ้ามัน
เออ
อย่างเงี้ยแบบเพื่อนน่าจะอยู่ใกล้นะเนี่ย มันถึงหลอนเนี่ย โหแล้วกลัวกระสุนเจาะเกาะยิงด้วยเมื่อกี้ไอ้เหี้ย What the heck What the hell like me like me
ไปหาอาหารด้วย
SR3M มันยิงมันจริงเว้ย7 kill Heavy Go จริงๆจะต้อง8ถ้ากูยิงสไนใส่เหี้ยนั้นทันก็8เสียดายชิบหาย ค่ายเงี้ยพี่ ไม่ลงนาก็ปั๊มอ่ะ
มีรอย ซากศพปะล่ะ
ไม่มีพี่
นั่นมันไม่ได้อยู่ปั๊มเอ้ยไม่ได้อยู่ค่ายแล้วแหละ
บ๊ายบายบ๊ายบาย
มันอาจจะยังมาไม่ถึงก็ได้พี่อาจจะอยู่ปั๊มไม่ก็ เนี่ย เพราะผมไม่เจอซากผีอ่ะ เดี๋ยวผมวิ่งขึ้นไปดูแถวปั๊มกับลงนา
ผมอยู่โรงงานแล้ว
ว้าว
โอเค
มีลิกด้วยวะ ลิกใหญ่ด้วยนะ
เฮ้ยอยากได้เลย
30 ช่องอ่ะ
มีคนวิ่งลงมาจากปั๊มพี่กำลังไปค่าย
ไม่ใช่พี่ตัว
โอเคไม่ใช่
ไม่ใช่พี่โต้ไม่ใช่พี่โต้
ผมหมดแกง
อยู่ในป่าลงไปเนินละลงไปเนินละ
ยิงไม่ยังยิงไม่ยัง
สองคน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  ตายหนึ่ง สองคนสองคนสองคน
เยี่ยม
แต่วะ
กำลังไปค่าย
เฮ้ยอยู่ใกล้ผมเลยนี่เอ้าโอ้โหผมสลบ ผมไม่รู้มันลงมาที่ไหนอะเมื่อกี้
มันอ้อมไปทางซ้ายทางซ้ายค่ายมันอ้อมไปทางซ้ายค่าย
ไปค่ายโอเค
กระเป๋าดำๆที่ ตาย
สวยสวยสวย
ไอ้ที่โดนลูกซองเหรอวะไอ้สัตว์
โอ้โห เกือบตายเหรอ
ต้องแผล
โอเคพี่ไอ้ผมพลาดเซฟเรียนไม่ทัน
เฮลแดงอะ เฮลแดงกับพริบอะ โอ้ยมันมีอาหารอยู่มีอาหารอยู่ โอ้ยผมโดนยิง
เฮ้ย กำลังไปกำลังไปกำลังไปเข้ามาในค่ายก่อนพี่
มีกี่ตัวเนี่ย
แต่กระสุนเล็กกระสุนเล็กกระสุนเล็ก
กำลังไปกำลังไปทางออกอยู่ไหนวะเนี่ย
ไอ้เหี้ยเฮลแดงโอ้ยกับไอ้นี่มันเฮลแดงมันวิ่งไม่ได้ กระสอบทรายฝั่งซ้าย
พี่ต้องรีบหาของทำที่นอนเลยนะพี่
แต่มันยิงทางเมืองเบเลมันยิงทางเมืองเบเล
ตายตัวอุ้ยผมสลบ
เอ้าพี่กี่ตัวนะมา
อาร์ม
มันมีอะไร
กี่ตัว
เหลืองอ่ะผมยิงสู้กับอาร์มเหลืองนี่
โอ้ มันมีหลายตัวแล้วงั้นอะ ตายหมดว่ะรอบนี้ <laughs>
อุ้ยผมตายเอ้ย
มันน่านอนรุดของกันอยู่อะ
ไอ้คนเอฟเนาะข้างผมใช่ปะ อุ้ย
เฮ้ยผมตาย
ขวาขวาขวาพี่โต ไปทางขวาแล้ว แต่ที่คุณเอฟตายเลย อ๋อผีเฮ้ยเอ้ย ผมชาร์จ
โอ้ยมันตายมันตายมันตายผมยิงสองทีอะตายป่ะไม่รู้ แต่ผมตาย
ฮะ พี่ตายเหรอ
พี่ตัวตายเหมือนกันเหรอ
พี่ตายพี่ตายแต่มันโดนทีลูกซองอะ
มันแค่สลบพี่ผมซ้ำแล้ว
โอเค ดึงของไว้แถวนั้นเลย เดี๋ยววิ่งขึ้นไป บ้านที่มันทำอยู่ ท่าเรือ มันจะมีโรงนอนอยู่ได้M16 มา ถึงสตาร์โลเย่แล้วเดี๋ยววิ่งขึ้นไปเลย
โอเคพี่ มีเกาะเหลืออยู่
เช็คเกาะเลย
ที่ผมเจอคน เซิร์ฟค้างด้วยเฮ้ย
ตายไหมนะ
ยังกำลังหนีอยู่
มันใช้ปืนอะไรตัวที่ตายอ่ะ
อุ๊บ R12 R12 กับ AK พี่เอ้ยกับ SKS
อืม
กูเดินมาคนเดียวไม่คิดเดียวกับใคร
ดีเลย
เฉยเฉยเฉย ผมทิ้งสไนพี่โต้ไปแล้วเฮียเสียดายว่ะ
อะไรนะ
แป๊บนึงผม สไนพี่โต้มีลูกใช่ปะ
ใช่ใช่มี
โอ้โหผมเจอมันบนหลังคาแล้วเหี้ยพลาดเลยว่ะ วันนั้นทิ้งสไนพี่โต้ไปก่อน
ฮัลโหล คนบ้านนี้บอกว่า
ในตึกก็มาว่ะ
น้องเอ้ยไม่ไหว
ขอกำลังเสริมครับ airfield เดือดจัด
กลับบ้าน น่ากลัววะไม่กล้าไปอะดิ
โอ้ยพี่หมอ
กลัว
มาผมแล้วมาผมแล้ว เฮ้ยเอา ผมตายเฮ้ยผมยิงลูกซองเต็มตัว2เม็ดไม่ตาย
การกลับมาเล่น DayZ ในรอบนี้ของผมเนี่ยยอมรับเลยว่าผมแม่งแย่มาก แต่ก็บอกตัวเองเสมอนะครับว่าเราต้องเรียนรู้และแก้ไข แต่ถ้ายังวิ่งเอาหัวไปโหม่งลูกทองคำเนี่ยมันก็คงจะแก้ไม่ได้ไม่ค่อยไหวนะอย่างนี้
อ๋อนึกว่าห้องเปิดแล้วเปิดแล้วโอ้โห ของเกลือนเลยว่ะ
เอาว่าค่อยๆปรับกันไปแล้วมาเปลี่ยนบรรยากาศไปเป็นล่าขุมทรัพย์กันสักหน่อยดีกว่า
เสื้อผ้าเกาะ เกาะว่ะลืมเปลี่ยน
พอดีว่าเซิร์ฟนี้มีกุญแจและห้องที่ต้องใช้กุญแจไขเพื่อเปิดเข้าไปเอาของ
เฮ้ยเสื้อผ้าดีอยู่นะ
และเราก็ดันมีดอกหนึ่งของ Green Mountain เราก็กำลังจะไปเปิดกัน
ไฟไม่มีแม็ก
คุณอะไรวะคุณเทนอยู่ไลฟ์คุณเอฟอยู่ปะ
ครับ ใช่ใช่
ที่เรามาช้าผมว่าแล้วมันต้องเป็นอย่างนี้ไอ้เหี้ยเสียดายว่ะ
ไม่ได้ยินเสียงนะ ได้ยิน
ฮัลโหลเดี๋ยวผมวิ่งไปใหม่มองไกลๆ
เด็กเลน โอ้เชี่ยแม่งแต่ช่องมันเล็กกว่า
ฮัลโหลฮัลโหล
แต่เสื้อมันช่องเล็กกว่า
ไม่แค่เดินวิ่งผ่านได้ยินเสียงเท้าก็รู้แล้ว
ฮัลโหล
แม่งมาเรามาช้าไป รู้หรือเปล่า
ก็อย่างที่พี่โตได้พูดไปนะฮะ เรามาเปิดกุญแจช้าไป มีคนเปิดไปก่อนหน้าเราแล้ว ก็ทำอะไรไม่ได้ฮะก็ต้องกลับไปเดินฟาร์มอยู่ดีแม้ว่าตอนนี้เราจะมีบ้านเอาไปซุกของแล้ว
เฮ้ย มีคนยิงในเมือง
แต่ยังมีอุปกรณ์ที่ยังไม่เยอะพอที่จะแบ่งและแจกจ่ายให้กับทุกคนในทีม ผมก็เลยต้องเข้าออกค่ายทหารอยู่แถวบ้านบ่อยครั้ง What the fuck ก็โดนเลยนะ สงสัยยิงดักไม่มากพอ หายเลยว่ะแม่งมันไปแอบอยู่ไหนวะ Got him.
ไอตัวนี้ชื่อทิติดดี้ Oh yeah MP5 ว่ะชิดลู่มึงเคยเจอเวอร์ชันเต็ม แต่มันก็ไม่ได้เต็มดิพันท้ายขาด หาเอ้ย ระแวงก่อนเว้ยระแวงก่อนเว้ย เผื่อมีมือที่สาม โดนเข้าไปนี่กูงอมเลยอะซิกก็เสีย
พานเล็กอยู่ปะ
อยู่ผมยิงไปสองละที่ค่ายทหารข้างบ้านเราเลย
ในเซิร์ฟนี้เขาจัด tier high loot ไว้ตามนี้นะฮะตั้งแต่ล่างขึ้นบนเพราะงั้นแล้วไอจุดเกิดที่อยู่ฝั่งขวาสเวโรจาร์ดเบเลจะไม่มีเลยเพราะงั้นการที่คุณจะขึ้นมาถึงสตาร์โลเย่ได้นั้นคุณต้องมีของในระดับหนึ่งแล้วนั่นก็หมายถึงว่าคนที่เราเจอส่วนใหญ่เนี่ย
เฮ้ยมันยิงอยู่เนี่ยยิงผีนะ
แม่งสามารถงัดคอเราได้หมดทุกคน
หมอกมันลงด้วยนะเอ้ยมันจะมืดแล้วด้วยไง
เฮ้ยผมเจอแล้ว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 
ผมนั่งอยู่นะผมนั่งอยู่นะ
อามข่าวใช่ไหม
ไม่มันวิ่งมันวิ่ง
วิ่งเหรอ
อามขาว
ใช่ใช่
ที่ไหนพี่
เออนั่นไหนตัวนั้นแหละ
โดนนัดหนึ่ง
โอเคเห็นแล้วเห็นแล้วตัวละ
ยิงหลังได้ป่ะ อยู่ตรงกองฟางอยู่ตรงกองฟางอยู่ตรงกลางฟาง
โอเค มันนอนผมไม่เห็นตัวผมไม่เห็นตัว ตาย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 
ล้มล้มล้ม
สวยสวยแจ๋วมีน่าจะมีตัวเดียวว่ะ วิ่งเข้าบ้านเหรอมั้ง
ในบ้านไม่มีเสียงเท้าเลยผมมานะพี่ผมมานะ
มันกำลังวิ่งเข้าบ้านเมื่อกี้เนี่ย
มันแต่
โอ้ยกระเป๋าใหญ่มันนะลุ้นปะ
อุ้ย รูนหมดพี่ผมซัดไม่เหลือเลย หลีกมันก็รูน
จุดเต็มเหรอ
เต็มก็ใช้ได้อยู่
โอ้เชี่ยกระเป๋าสวยด้วย
มันใช้ปืนอะไรยิงผมอะผ่าน
อ๋อกระเป๋าเล็ก
SKS ตามที่คาดไว้
โหถึงว่าแม่งซอยผมยิกเลย
ตะปูเยอะมากเลยพี่
ดีนะมาทันผ่านมาทันไม่งั้นแม่งรุดก็ศพผมเข้าบ้านไปแล้ว
ไป
กลับบ้าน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 กัน ไอ้เหี้ยมันขี่มอไซค์ เหี้ยอาร์มแดงอาร์มแดงชุดเต็มเลยพี่ขี่มอไซค์
มีเหรอ
แล้วแค่ตะปู
อ่ะแล้วกระเป๋าไม่เจอเหรอที่ไหน
ไม่เจอเฮ้ยมันขับกลับมามันขับกลับมา ไอ้เหี้ยเอ้ยไม่โดน เจ็บอยู่นะ
เริ่มสงสัยแล้วว่าไอ้แก๊งที่ขับรถผ่านบ้านเราเนี่ยใช่แก๊งเดียวกันกับมาดักยิงตอนเรากำลังขนไม้หรือเปล่าผมก็เลยตัดสินใจขึ้นไปดูที่โพลีนาเมืองเหนือหัวบ้านเราแต่พอไปถึงก็เจอต้นไม้ล้มเต็มเลยแสดงว่ามันกำลังสร้างบ้านอยู่
เหี้ยข้ามเข่าอีกหลายลูกเลยนี่หว่าแบบนี้
ไอ้เชี่ยมันรอดโอ้โห
ได้ยินเสียงอพาน
ใส่เกราะอะไรวะเนี่ย
มันรอดว่ะ ฮัลโหลบาเด้
ใช้ปืนอะไรยิงมัน
สองตัว
ปืนกลเลยใช่ไหม
มันกลมันรอดว่ะ
แล้วมันเข้าบ้านไปแล้วหรือมันวิ่งหนีไป
เข้าบ้านเข้าบ้านแต่เจ็บอยู่นะที่ผมยิงดักยังไงวะเนี่ย มันน่าจะล่าผมแล้วตอนนี้ มาล่าผมแล้วพี่มาล่าผมแล้ว
อุ้ยผ่านเป็นไง
ยัง ตายตายตัว
สวย
คุณน็อตเอ้ยคุณไปช่วยเขาก็ได้
เอาไง ผมขอ
ไปช่วยเขาก่อน
ตุนอาหารกันนะผมขอตุนอาหารกันนะ
อุ้ยผมตายไอ้เฮ้ยกระสุนหมดก่อน มันเจ็บหนักแล้วโอ้โหควย ลืมไปว่ากระสุนผมมันมี20 นัด
ผมเลือดลดว่ะทัน
ขอต้อนรับสู่ร้านปรุงยาสุดล้ำ Red Potion ที่ช่วยเพิ่มตังค์ในเกมและประหยัดตังค์ในกระปุกของคุณ สามารถเติม Arena Breakout ง่ายๆแบบไม่ต้องขูดบัตร โดยใช้เพียง UID เท่านั้น คุ้มกว่าเติมเองแถมยังมีบริการเติมให้เกมอื่นๆอีกมากมาย หากคุณกำลังมองหาความคุ้มค่า Red Potion ขอต้อนรับพวกคุณ หากคุณกลัวว่าจะเติมเกมไม่ทันเพราะตื่นสายไม่ต้องห่วงเพราะร้านเปิด 9 โมง อยู่ยาวยันเที่ยงคืน และยังมีบริการอื่นๆให้เลือกสรร หากสนใจสามารถไปตามได้ที่เพจ Red Potion จุดวับอยู่ใน description แล้วฟ้าไปแล้วบอกว่ามาจากช่องของผมนะเขาจะได้มาจ้างผมต่อโอเคปะ